คนไหนพี่
กินใครไม่พิเศษ
ไอ้ยา
รีบตีหรือเปล่า
ไปชงเขา
เออชงเขาแต่เขาอึดอัด
ไม่ชง ถาม
ไม่ชงพูดความจริง
แกไหนน้ำแกอันนี้ใช่
อาจารย์ คิดถึงหมดแหละน้อง
ใช่ V1 หรือเปล่า คิดถึงใช่
What?
V1 หรือเปล่า
วีหนึ่งก็รู้วีหนึ่งไม่คิดถึงหรอก
ปากแข็งปากแข็ง ให้พี่คนหรือเปล่า
จะชงให้ทุกคน
ที่เห็นรูปหลุดคุณกับ V1 เนี่ยเป็นยังไงฮะ
รูปหลุดไหน
คุณคิดอะไรกับ V1 ครับ
รูปหลุดไหนล่ะครับจะต้องเปิดให้ดูครับ
อ๋อ อ๋อวีหนึ่งทะลึ่งค่ะ เป็นคนลาม
คุณก็ยอมครับนาน
ไม่ได้ยอมค่ะ แค่ตอนนั้นมันจะกระจี้แล้วก็หัวเราะเฉยๆ
ยอมอะไร
คุณแน่ใจเหรอครับ
เจมส์ เราควรจะกลับไปที่โรงแรมนั้นอีก
ฮะ
เพื่อไปขอบคุณ
ใช่
What?
เราควรจะ
จำตอนนั้นได้ป่ะที่ก่อนเข้าบ้านที่เรานอนโรงแรมนั่นอะ
ไม่ได้ พี่อย่าไม่เอาไม่ดี
หมายถึงว่ามันสนุกดี
ทำอะไรกันนะ
บรรยากาศอะ
เป็นบางคนพี่
ถามว่าในที่นี้มีใครขับรถไม่เป็นบ้าง หมายถึงรถยนต์เนี่ยนะ ขับรถไม่เป็นเลย
เฟรมขับรถเป็นปะ
เป็น
เจมส์ขับเป็นไหม
ครับได้ครับ
ได้เจมส์
เราขับไม่คล่อง
อืม
ได้
แม่ไหม
มีแกคนเดียวปะแหลม
อืมคงจะมีเราคนเดียว ที่ขับรถไม่เป็น <laughs> พยายามจะหาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสสักที
ผู้กองก็ขับไม่เป็น
แปลกผู้กองรูปเป็นคนแบบคล่องแคล่วอ่ะ
แต่มัน แต่พอทำงานอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีใช่ไหม
น่าจะขับรถเป็น
อะไรวะสองแถวก็มี กรุงเทพมีสองแถวไหม
มี
โอเค
แต่มันอยู่ตามซอยไง
แต่ว่าตอนเราต้องมาห่วงรถเมล์เหมือนเดิม เปอร์เซ็นต์มันจะเป็น เฮ้ยแต่ก่อนช่วงเดินสายอ่ะ
นี่ขอแซลมอน
โหรถเมล์เกือบทุกวันน่ะ
เห็นนะ
บางวันนี่มอไซค์เลยจ้ะตอนไปทิปโก้อะ
อืม
เร็วจ้ะ
มอไซค์ทุกวันครับ
เรามองทางทุกวัน
มอไซค์เร็วสุดจ้ะ
มอไซค์20 บาทไกลมาก
ของเรา
แท็กซี่ไม่จอดเลย
ไปถึงคนที่สองทุกวันครับ ไปถึงคนที่สองทุกวันไอทีมไปคนแรก
นอนหูรถมีตลอด <laughs> ชอบหูรถมี หนุกดีนานดี
ไปนั่งเล่นกับไอทีมใต้ตึก
นานดีกว่าจะถึงห้องโอ้
เด็กคุยกันเป็นไงวะอยากรู้
2 ชั่วโมงค่ะวันนั้น
ฮะ
หนักสุด
เด็กคุยกันเป็นไงวะ
กว่าจะถึง
ให้เด็กคุยกันละ
แกกับทีมคุยกันจะเป็นยังไงวะ
ทำไม
ช่วงนั้นทีมมันเริ่มออกลายอ่ะ
เรื่องไหนพี่
ออกแล้ว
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 ทิปโก้เออเริ่มออกแล้ว
ออกตั้งแต่ตบแปชาร์จแล้ว เล่นตบแปชาร์จ
มีรถด้วยกันนี่หัวเราะ
ตอนแรกจำได้เลยครั้งแรกเจอกันที่ทิปโก้พี่เจมส์อยู่ไหนแล้วครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงจตุจักรแล้วใกล้ถึงแล้ว
พี่เจมปาโถ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วครับ น้องทีมอยู่ไหนครับเฮ้ยน้องทีมอยู่ตึกแล้วครับอี กำลัง
อี
อีทำไม
ตัวเบอร์เริ่ม
เสร็จแล้วก็บอกงั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่เซเว่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวงั้นเจอกันที่เซเว่นนะนี่บอก
แต่น้องแม่เด็ก
ได้เลยครับคูฮิคูฮิ มันชอบมีคำด้านหลังนะพี่นะ
อืม
ไอ้คลิกคลิกคูฮิคูฮิอะไรของมันไม่รู้
ทำสร้อย
ทำสร้อยมันทำสร้อย
ใช่เลย
ถ้าขอปะ
อย่าเฟไม่เอา รู้นะจะสร้อยอะไรอ่ะ
สร้อยอะไร
มนต์สิทธิ์คำสร้อย
ใช่เลย
สร้อยอะไร
พอละ
ใช่เลย
สร้อยอะไร
อย่า
อย่านะอย่านะ
ต้องหลับนะปะเนี่ย
อาบเลย
เหม็น
เหมือนปากแกเองหรือเปล่า
มันจะเหม็นมากเลย
ปึ๊บ
อิ่มแล้ววะ โทษนะครับพี่มันเยอะครับ
ขอกุ้งอีกสัก3 ตัว
เฮ้ยเอาไปไหนอะไปไหนอะ
ก็จะพอดี
เฮ้ย อ่ะอย่าไปอ่ะ เฟรนนี่มันชอบแย่งของคนอื่นอะไรไม่รู้
ว่าเพื่อน
แย่งแฟนคนอื่นมัน
ไงผมรักเดียวใจเดียว
อืม
อะไร แสดงว่าเป็นหมีเนี่ยเป็นหมีใช่ไหม ใจเดียวใจเดียว
เนี่ย
เอ้าก็หมีรักเดียวใจเดียวไง
เป็นพี่เสือสิ
นะครับ
รักเดียวใจเดียว
เจียวะ นี่กูพี่ต่อเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรแพลว
คิดถึงจอยแบบไม่มีใครเล่นมุกเพื่อนเพื่อน
อีก7 วันพี่
นี่แหละมันคิดถึงพี่จอยใช่ไหม
อืม
นั่นน่ะ
ไอ้ยะ
เงาดิ
เมื่อวานยายแหลมพูดได้ดีใจมาก
อะไรนะ
บอก ไม่น่าเป็นจอยเลย
เป็นเจมส์เนาะ
ไม่พี่ก็บอกว่าไม่น่าเป็นจอยแล้วก็ไม่น่าจะ
อ้าว
บอก
มีใครออก
บอกไว้บอกก่อนบอกไม่น่าเป็นจอยเลยไม่บอกอ้าวหมายถึงว่าไม่น่าจะมีใครออก
พี่ยังพูดไม่จบเลยเกมอ้าวขึ้นมาก่อน
พี่แพรน่าจะบอกว่า น่าจะเป็นเจมส์นะ
อ้าว
อ้าว
เฟรม
เจมไปไหนไม่ได้หรอกเจมต้องอยู่อนอยพี่ต่อไป
เรามัน ต้องเข้าใจเรามีพลังซึ่งกันและกัน
ใช่
แล้วแบบบ้านคู่อย่างเงี้ยเขาต้องบ่นให้เท่ากัน
ไม่รู้อะ ถามพี่ต่อพี่ Kacha ดิ
ไอ้ยะ
เราไม่รู้นะ
มันกุ้งอร่อยมากให้ตายเถอะ
กินเยอะพี่
ชอบ
คอเลสเตอรอล
เคยกินมันกุ้งคดคดเอ้ยคลุกข้าวปะ
ชอบไส้กรอกอะพี่ พี่กินไส้กรอกยัง
ไส้กรอกก็เลิศนะ
นี่ด้วย มันหอมกลิ่น กระดูกมากเลย
มัน
กลิ่นควัน
สุด งึบ
ออกไปนอกบ้านจะได้กินอะไรอย่างงี้ไหมเนี่ย
เจอแต่ต้องจ่ายเอง
สุกมากไป
ไม่มีตังค์
ก็ไม่ขอเจอแล้วกัน พาแม่ไปทุกร้านเลย
หอมไหมพี่
บางอย่าง
เดี๋ยวพามาพาไปที่ร้านเลย ไปร้านไก่อะ ไม่เอา พี่จะจ่ายเหรอ หรือพี่จะจ่าย
ตายดิ
ตอนนั้นโอ้โห
มันมาเข้าหน้า เบา
สตรอเบอรี่อร่อย
โทษทีนะครับป้าเห็นไหม พอดียังไม่พร้อม
พี่หลุยไม่เหรอ
ดูเลย
พี่หลุดไหม หลุดปะ
ๆอยู่ที่ พักออกมา
ไม่มีน้ำนะ
อันนั้นเป็นกั้งจริงๆด้วยกั้งกระดาน
ผมชอบกินอาหารปิ้งๆมากเลยอะ พี่ชอบปะ เนาะ
มันรู้สึกกินได้เรื่อยๆอ่ะ
อืม
เหนื่อยก็หยุดแป๊บนึงกินต่อ
ไม่บอกก่อน
เคยไปกินกับพี่
เต๋าพุ่งยิง
Tao กับเฟรมกับ
เต๋าพุ่งยิง
พี่เต้ครั้ง
ฮะเป็นยังไงบ้างตา
เฟรม
หายยัง
ไม่รู้ว่าหายยัง
พี่ Tao เฟรม
แต่ว่าไม่มีอาการ
มันยุบแล้ว
พี่เต้พี่ป๊อป
มันยุบแล้ว
ช่วงนั้นเฟรมเพิ่งเติมบีบี นั่งกดแต่บีบี
แกะสตรอเบอรี่
แต่ช่วงเดินสายเฟรมเป็นคนที่แบบเซเลบที่สุดแล้วอะ
เคยพี่
ดูแบบ คนตามเยอะสุดอะ
ตามมา
แบบบีบีแบบ ของพี่บีบีเพื่อน ตลอดเวลา
ผมก็บีบีกับเพื่อนตลอดเลย
พี่ถึงเพื่อนอะ
คุยคนเดียวนั่น
ไอ้ยา
พี่พูดว่าอะไรนะอะไรนะ
ทำไมแบบ
ผมก็เล็บเหมือนกันพี่
เล็บขบ
เสร็จเล็บ
เล็บขบไม่เหรอแกเป็นบ่อย เซเลบขบ
ไอตอนเล็บไอตอนเป็นธรรมดาไม่เท่าไหร่พี่ตอนไปเขาชนไก่แล้วเป็นนะ
สบายดิ
สบายอะไรพี่ต้องใส่คอมแบท
บอกกูว่าผมเป็นไรผม
นะ ครูก็บอกว่าขอหน่อยขอหน่อยระเบียบระเบียบ โอเคระเบียบก็ระเบียบเอาวะใส่ แล้วตอนกลางคืนก็ถอดทันที แล้วเต็นท์นี่ก็กว้างจัง
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ นี่คืออะไรอ่ะ
ไปแล้วครับ
ยังไม่ได้เรียนรอดอใช่ไหม
เฟรมชอบสกาปะ
ไม่ได้เรียน
ชอบสกาปะ
เจ้านี้
ต้องไปร้านนึงที่ข้าวสาร
มัน
สุดยอด
โอ้
มันเลย
ลองเรียนดูดิเฟรม เนี่ยขอไปรับสมัครเรียนเลย
เยอะ
ฮิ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 
ได้นะ เยอะนะ
รอ
ไม่ทันแล้ว
เรียนไม่จบเหมือนกัน เพิ่งขึ้นปี เรียนปีสองจบไม่ได้ต่อปีสอง
ปีเดียว
ก็มาติดที่นี่มาติดที่นี่ไม่ได้ต่อ
แหลมตีระนาดเป็นปะ
เป็นสิคะ
คล่องเลยปะ
ทุกอย่าง
คล่องเลยปะ
ไม่มันคล่องดีพอเป็นเพลงได้เบา
พี่เพลงเบาๆได้ไหม
ๆได้
จริงดิ
เป็นเมโลดี้แบบไทยๆนะ
ตีแล้วก็ตีมันค่อยๆ
ไม่มีไม่มี flat sharp
แล้วก็ตีเบา
ก็ไม่มีนี่เพลงนี้
ๆมีอยู่
แล้วแบบมันอาจจะไม่ตรง
ท่อนนั้นเนี่ย
เป๊ะๆแต่มันก็เล่นได้
เต้มากิน
เต้นตื้อๆจะมีติดชา
สอน
ปูเต้ปูเต้
แต่ซอนี่เล่นได้ทุกอย่างอ่ะ
อะไรนะ
พี่ของทีม
เคยเรียนซอ
สากลว่ะ
ลืมไปละ
ใช่
นานเกิน
sorry ครับพี่
ซอด้วงด้วงก่อน ซอด้วง
พอร่วง
พี่ว่าขอนั่นหน่อย
สายในอันนี้ปะ
ผมเรียนซอแมงคราม มีไหม
ฮะ
ซอแมงคราม
เคยเรียนซอเคยเรียนศิลป์
ต่อจากนี้ไปจะไปเรียนทฤษฎีดนตรี ขั้นเบื้องต้น